อันยองสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกคนด้วยนะคะ วันนี้เราก็ไม่ได้มาเล่นเกมหรือว่าอะไรนะคะทุกคน วันนี้เราจะมาแข่งกันนะ แข่งเกมจ้องตานั่นเองนะคะทุกคน เราจะมาเริ่มเกมแข่งจ้องตาภายในสามเนี่ยเวลาเรากระพริบตาในโลกแห่งความจริงก็กระพริบตามนะคะทุกคน เพราะฉะนั้นเราจะมาแข่งกันหนึ่งสองสามแพ้แล้ว เอาใหม่ เอาอีก เอาอีก หนึ่ง สองสามแพ้กันหรือยัง แพ้เถอะเนาะ